สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำวาฟเฟิลสูตรแป้งนุ่มฟูวันนี้เรามาทำไส้พิซซ่ากันค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Baantiwa วาฟเฟิลสูตรแป้งนุ่มฟูสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่ต้องใช้ผงฟูนะคะแต่แป้งนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ วาฟเฟิลที่เย็นสนิทแล้วหรือทิ้งไว้ข้ามคืนแต่แป้งยังนุ่มฟูอร่อยอยู่เลยค่ะ ที่สำคัญสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะต้นทุนก็ไม่สูงมากเพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะวันนี้จะทำเป็นสูตรเล็กๆค่ะถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำมากสามารถเพิ่มปริมาณตามสัดส่วนได้เลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรามาทำแป้งวาฟเฟิลก่อนนะคะโดยการนำนมสดรสจืดนะคะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใส่ลงไปในชามผสมจากนั้นใส่น้ำส้มสายชูจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะจะเป็นน้ำมันพืชแบบไหนก็ได้นะคะวันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวจำนวนสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่ไข่ไก่จำนวนหนึ่งฟองนะคะจะเป็นไข่ไก่เบอร์ไหนก็ได้ค่ะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะเติมความหวานด้วยน้ำตาลจำนวนเจ็ดสิบกรัมความหวานกำลังพอดีนะคะเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะเติมเกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เติมกลิ่นวานิลาจำนวนหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อลดความคาวของไข่นะคะจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันดีค่ะเราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้ตะกร้อมือนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของของเหลวนะคะโดยการใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมใส่ลงไปในตะแกรงร่อนนะคะจากนั้นใส่เบกกิ้งโซดาจำนวนครึ่งช้อนชาค่ะใส่รวมกับแป้งเลยนะคะจากนั้นร่อนผสมรวมกันลงไปในส่วนผสมของของเหลวได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆเพื่อนๆสามารถร่อนแป้งลงไปครั้งเดียวได้เลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆทำมากจะต้องแบ่งแป้งลงไปทีละน้อยนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะโดยการใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้งค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะส่วนผสมก็จะมีความข้นประมาณนี้ค่ะ เท่านี้สามารถใช้ได้แล้วนะคะเราจะใช้ไม้พายในการคนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยการปาดที่ขอบชามผสมแล้วก็ก้นของชามผสมนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมไส้พิซซ่ากันค่ะวันนี้จะใช้แฮมไส้กรอกปูอัดนะคะในการทำไส้พิซซ่าค่ะถ้าเพื่อนๆมีเบคอนกุ้งหรืออะไรก็ได้นะคะตามชอบค่ะใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ มอสซาเรลล่าชีสมายองเนสแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นซอสพิซซ่านะคะวันนี้เราจะใช้ซอสพิซซ่าแบบทำเองค่ะเดี๋ยววันหลัง Baantiwa จะชวนมาทำซอสพิซซ่าเองกันค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ซอสสำเร็จที่มีขายตามห้างได้เลยค่ะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นกระทะวาฟเฟิลแบบมือจับนะคะ แบบนี้จะสะดวกคือสามารถใช้กับเตาถ่านได้เตาแก๊สได้ค่ะ วันนี้จะใช้กับเตาเพจไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญเราสามารถปรับความร้อนได้ตามเตาที่เราใช้ค่ะ เรามาเริ่มทำวาฟเฟิลกันเลยค่ะ โดยการตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นทาน้ำมันบางๆนะคะ ให้ทั่วกระทะวาฟเฟิลค่ะ จากนั้นตักแป้งใส่กระทะวาฟเฟิลเล็กน้อยก่อนนะคะ ก่อนตักเราจะคนแป้งให้เข้ากันก่อนทุกครั้งค่ะ นำไส้ต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ลงไปในวาฟเฟิลค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใส่เยอะเกินไป แป้งวาฟเฟิลก็จะล้นทะลักออกมานอกกระทะค่ะ เมื่อใส่ไส้ตามที่เราชอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ซอสพิซซ่าค่ะ ใส่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเกลี่ยให้ทั่วตามด้วยมายองเนส จากนั้นเราจะตักแป้งของวาฟเฟิลนะคะ ใส่ทับลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะต้องตักแป้งให้ท่วมไส้พิซซ่าเลยนะคะ เพื่อปิดไส้พิซซ่าให้มิดค่ะ หลังจากนั้นปิดกระทะแล้วก็กลับด้านทันทีค่ะ แป้งที่ล้นออกมานอกกระทะเราใช้ไม้เขี่ยออกได้เลยนะคะ จากนั้นรอให้วาฟเฟิลสุกจนเหลืองทั่วนะคะ โดยการกลับด้านไปมาค่ะ แล้วก็เปิดดูนะคะว่าสุกเหลืองดีหรือยัง ถ้าสุกเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็นำวาฟเฟิลออกจากกระทะได้เลยค่ะ เหลืองสวยแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเรานำวาฟเฟิลออกจากกระทะได้เลยค่ะ วิธีการนำออกจากกระทะเราจะพับวาฟเฟิลครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนำออกจากกระทะไปพักให้คลายร้อนได้เลยค่ะ วาฟเฟิลร้อนๆแบบนี้หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อดีของการใช้กระทะแบบนี้เราสามารถปรับความร้อนได้ตามเตาที่เราใช้นะคะ และทำให้วาฟเฟิลของเรามีความสุกเหลืองสวยตามที่เราต้องการค่ะ ที่สำคัญใช้เวลาทำแต่ละชิ้นไม่นานเลยค่ะ ส่วนตัว Baantiwa จะชอบกระทะวาฟเฟิลแบบนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าง่ายต่อการใช้งานและก็สะดวกในการทำความสะอาดและเก็บรักษา หรือถ้าเพื่อนๆมีกระทะวาฟเฟิลแบบอื่นก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ แป้งวาฟเฟิลสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเล็กๆค่ะ สามารถทำวาฟเฟิลในกระทะขนาด สิบสี่ เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ได้จำนวนทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมากก็เพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วาฟเฟิลไส้พิซซ่าหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ตอนนี้วาฟเฟิลของเราเย็นสนิทแล้วนะคะ แป้งก็ยังนุ่มฟูอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นุ่มน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ วาฟเฟิลไส้พิซซ่าเป็นสูตรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Baantiwa และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ